คนรูปงามเองจ้า
โถเอ้ยหนานอินตาเองอย่างนั้นเหรอจ๊ะ นี่หนานอินตา
โอ้โห ป๊อด
อะอะไร
แม่พนาย
มีอะไรหรือเปล่า
มือนี่ช่างงามอีหลีงามหลายงามโลดงามแท่นอคือว่างามแท่นอ
ปากหวานซะด้วยองค์หญิง
ตายแล้ว หนานอินตาเธอก็น่าจะรู้ดีไม่ใช่เหรอจ๊ะ ว่าณสถานที่แห่งนี้มันคืออุทยานเขตหวงห้าม แล้วอีกอย่าง หญิงนัดกับเจ้าพี่อารยันพบกันณสถานที่แห่งนี้ หญิงว่าถ้าเธออยู่ที่นี่มันคงจะไม่เหมาะควรเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะหญิงว่าเธอรีบกลับไปดีกว่านะหนานอินตา
แม่พนาย แม่พนายก็หู ว่าไอ้หนานน่ะเป็นล้าเฝ้าสวน ไม่ให้ไอ้หนานอยู่ที่สวน และจะให้ไอ้หนานไปอยู่มองใดแล้วแม่พนาย
นี่ก็ไม่ได้ยินหรือไง องค์หญิงเนี่ยเขามีนัดกลับไปกลับไปอย่ามาอยู่ตรงนี้
แม่พนาย
ว่าไงจ๊ะ
เห็นหน้าไอ้หนานน่ะ จังใดก็ทำหน้าม้อยทำหน้าม้อยจังสี่น่ะบ่งามเด้อ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะแต่ว่าหญิงกลัวหาว่าใครมาเห็นเข้ามันจะดูไม่งามนะหนานอินตา
ก็ได้จะแม่พนาย เดี๋ยวไอ้หนานน่ะจะไปแต่ว่าไอ้หนานน่ะอยากจะขอเวลาแม่พนายสักครู่ได้บ่
ได้สิจ๊ะเธอมีอะไรหรือเปล่า
คือว่าไอ้หนานน่ะ มีของจะมาให้แม่พนาย
มีของจะมาให้
ตายแล้ว
อีหลี
ของอะไรเหรอจ๊ะ
รอสักครู่เด้อ
จะมาขายประกันหรือเปล่าก็ไม่รู้องค์หญิง
นี่ ตั้งใจทำมาให้เลยเฮ็ดเองกับมือเลยนะแม่พนาย นี่จ้า
ตายแล้ว
โห พวงมาลัย
รับไปด้วยแม่พนาย
ตายแล้ว สวยจริงๆเลยนานิตาขอบใจมากๆเลยนะจ๊ะ
แม่พนาย แม่พนาย ทำอีหยังเนี่ยโอ้ย ชื่นใจหลายหลายแม่พนาย
ทำไมล่ะจ๊ะ
แม่พนายทำอีหยัง
ก็หญิงก็เชยชมดอกไม้ดอกนี้ไงจ๊ะ
แม่พนายแม่พนายหูบอ คนบ้านไอ้หนานน่ะเขาเว่ากัน หากผู้สาวน่ะรับพวงมาลัยจากผู้บ่าว แล้วเอาไปหอมเอาไปดมจังสี่น่ะแสดงว่าผู้สาวน่ะ ฮับฮักผู้บ่าวแล้วแสดงว่าแม่พนายฮับฮักไอ้หนานแล้วแม่นบ่
อยู่นี้นะ นานิตา เธอพูดอะไรของเธอ หญิงไม่ใช่เพื่อนเล่นด้วยนะ อ๋อ ถ้าการที่หญิง เชยชมพวงมาลัยพวงนี้ และมันหมายความว่า หญิงได้รับรักเธอ และถ้าหากว่าหญิงทำแบบนี้ล่ะ เธอจะว่ายังไง
แม่พนาย
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพ
แม่พนาย
หาเรื่องจริงๆเลย
เบิดแล้วพังเบิดแล้วแม่พนาย ปะเอาเป็นยัง
เฮ้ย
เจ้าพี่
โอ้ย
เอาละครับ
เจ้าพี่เพคะ
โอ้ยเราเจ็บปล่อยเราเจ็บเราเจ็บ
มึงเจ็บกูไม่ได้เจ็บด้วยเดี๋ยวไปเหยียบให้นิ้วหลุด
โอ้ย
เจ้าพี่
อย่าทำคอยอย่าทำคอย
อย่าเหยียบให้นิ้วหลุดโทษฐานมันหลอกกว่าเรา
ปล่อยเด้ออย่าทำคอย
โอ้
กูไม่ปล่อย
คอยบอกให้ปล่อย
กูไม่ปล่อย
จะปล่อยหรือบ่ปล่อย
กูไม่ปล่อย
บ่ปล่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย ไอเราเอาสวนมึงกล้าทำกูงี้เหรอวะ
เจ้าพี่
ถ้าตะยุ
ใจเย็นนะเพคะ
ไอ้ชั้นต่ำทำต่อต้านเออเอยนานอินตัง
ไม่จะว่ากันละเด้อ
ไอ้ใจสามมาทำซาเอ้ยหน้ามันใจ
กลับไปอยู่นี่นะ
มานามนอกตอกเล็บเออเจ็บใจ
เจ้าพี่
จะสั่งสอนมึงเขาไว้
พอได้แล้วเพคะ
อยู่เฉยเลยเร็วดี
เออให้ลาบจำ
เจ้าพี่ทำไมต้องรังแกเขาด้วยเนี่ยเพคะ
ขอลานี้ครับขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัล
เอาหญิงระวังตัวนะไหมคะ
มอบให้กับ พระเอกมหาเสน่ห์เบิร์ดเดย์สอนทอง
นามิตาถ้าหากว่าไม่อยากมีเรื่องก็กลับไปได้แล้ว
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณรางวัลให้กับน้องพัดด้วยนะครับ
บอกไม่ผ่านนาย วันนี้เอาเลือดหัวมันออกให้ได้เลยแม่ผ่านนาย
ทำไมดื้อด้านขนาดนี้เนี่ยฮะ
ไอ้ชักจะโยก
เฮ้ยไอ้นายอินตามึงฟังไว้ด้วยนะมึงกล้ามาแตะต้องเร็วดีวันเนี้ย กูจะฆ่ามึงด้วยมือกู
โอ้โห นี่จะสู้กับเราอะอย่างนั้นเถอะ
อยากจะสู้สิวะ
ได้ถ้ามึงอยากจะสู้กับเรามึงเข้ามาโลดเลย
อ้าวได้มาเลยมึงเฮ้ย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 อ้า
เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้โห
เป็นหยังเป็นหยัง
โอ้โห
กลัวแล้วบ่กลัวแล้วบ่
ตายแล้ว
ทำได้บ่จังสี่ทำได้บ่
เฮ้ย มึงทำขนาดนี้แล้วกูทำยังไงเนี่ย
ปะโถ ไม่ได้เด้อไม่ทำอายเขาเด้อ
ไม่ทำแล้วครับเสียใจด้วยแม่แม่ ผมเป็นลิเกไม่ทะลึ่งตึงตังผมไม่ทำ
มึงไม่ทำ
ไม่ทำกูจะฆ่ามึงเข้ามา
ยิงซะด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละครับแชมป์มาหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าพี่
เฮ้ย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 โอ้โห ไอ้นี่มีควงด้วย
แผลด้วย
หากูเคิร์ฟมาเร็วเข้ามา
เอาเฮ้ย
เจ้าพี่ ใจเย็นนะเพคะ
แล้วเฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยอย่าย้ำแต่พี่เบิร์ด
มึงหลอกเพชรหยังฮะมึงหลอกเพชรหยัง
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ฮะ
โอ๊ยโอ๊ยอย่าทำคอยอย่าทำคอย
อย่าทำคอยนี่มึงล้อเลียนล้าวะ
โอ๊ ย
ฮะโอ้โห บักแชมป์เอ้ย
อะไร
ถามหน่อยเหอะ
ว่ายังไง
นี่มึงซ่อนรูปใช่ไหมเนี่ย ขยี้ขนาดนี้แล้วกูมาเจอเลย
ตอนอยู่
ซ่อนรูปวะ
ตอนลูก
ไอ้ทัศยุ คนอย่างมึงเนี่ย จะฟันสะบอ
โอ๊ย เฮ้ย
ไม่ดีนะพี่คะ
อย่าทำร้ายกู
ไอ้ทัศยุ กูจะบอกเอาไว้ให้นะ คนอย่างมึงอ่ะ มันแล้วมันสัว
เฮ้ยไอ้ลาว
อย่านะ
หากปล่อยเอาไว้เนี่ย
ไป
มึงเนี่ยจะได้ใจมึงหูบอ คนแล้วคนสัวอย่างมึง
ทำไงดี
อนาคตในภายภาคหน้า หากมึงน่ะได้เป็นผู้นำ
เฮ้ย
มึงเนี่ยก็จะข่มเหงรังแกผู้อื่น
ไอ้ลาวมึงทำอะไรกู
นาริตาใจเย็นๆก่อน
เพราะว่ามึงเนี่ย เห็นผู้น้อยด้อยค่ากว่าบ่ได้ หากปล่อยเอาไปนะ
นาริตา
มึงเนี่ยบ่หลาบบ่จำ
โอ๊ย
กูเนี่ย ตั้งใจแล้วจะสั่งสอนมึง
เฮ้ย
ให้มึงเนี่ยเมื่อได้ที่ส่องกระจก เห็นหน้าเจ้าของมึงเนี่ย
ไอ้ลาว
จะได้ไม่กล้าทำจังซี่กับคนอื่นอีก
มึงทำอะไรกู
แม่หญิงเรวดี
เฮ้ยด้วยก็ได้ โอ้
ล้อเลียนล้าวอ่ะ
บอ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 ได้ล้อเลียน
ว่าวล้าวก็ได้
บอแม่นจ้า
แม่พนาย
จะ ว่ายังไง
เจอหน้าไอ้หนานเนี่ย บ่เคยหมักเลยคำก็ไล่สองคำก็ไล่ จำเอาไว้เด้อ ไปก็ได้ แต่ก่อนจะไปแม่พนายน่ะ ฟังคำไอ้หนานไว้เด้อ
ไปแล้วเหรอ
เมื่อใด ที่แม่พนายน่ะ มีความสุข ไอ้หนานเนี่ยขอให้แม่พนาย สุขให้หลายๆบ่ต้องนึกถึงไอ้หนานเลย
จ้ะ
แต่เมื่อใด ที่แม่พนายมีความทุกข์ ไอ้หนานผู้นี้ จะมาให้แม่พนายนะ เห็นหน้าเป็นผู้แรกเลย จำเอาไว้เด้อ
โชคดีนะนาริตา
ค่อยลาเด้อ
ให้ทิ้งท้ายก่อนเดินจากไป
โอ้ย
เฮ้ย ทำไมติดว่ามึงสูงกว่ากูนะมึงโดนแน่
ทำมันพูดนะเจ้าพี่
เร็วดิ
เพคะ
ทำไม เจ้าเห็นพี่โดนทำร้าย เจ้าไม่คิดจะช่วยพี่เลยเหรอ
มันก็สมควรแล้วไม่ใช่เหรอเพคะเพราะว่าเจ้าพี่ไปรังแกเขาก่อน
เจ้ากล้าพูดแบบนี้กับพี่เหรอก็ได้ ในเมื่อเจ้าเข้าข้างมันแล้วก็พี่จะบอกอะไรให้รู้นะว่าพี่เนี่ยแอบรักเจ้ามานานแล้ววันเนี้ย
เจ้าพี่
พี่จะเอาเจ้ามาเป็นเมียของพี่ อ้าวเย้
ของเรื่องจะเป็นไปอย่างไร ติดตามรับชมกัน